เจริญพรพุทธศาสนิกชน สมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องอัลบั้มชีวิต มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ อัลบั้มชีวิต ในช่วงชีวิตของเราแต่ละคน เรามักได้ยินข่าวการจากไปของใครหลายต่อหลายคนอยู่เสมอ อัลบั้มชีวิตของคนเรานั้นล้วนเริ่มต้นหน้าแรกด้วยการได้เกิดมา เป็นเด็กน้อยทารกที่ไม่รู้เดียงสาต่อโลกใบนี้ ต่อด้วยการเจริญวัยเป็นลำดับขั้นตอนในเส้นทางชีวิตที่เราต่างเป็นผู้ลิขิตมาแต่ปางก่อน และในชาติปัจจุบัน แต่เราจะไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าหน้าสุดท้ายของอัลบั้มของเราเหล่านั้น จะจบในวัยที่เท่าไรและจะจบลงอย่างไร บางคนจากไปตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเด็ก บางก็จากไปเมื่อเพิ่งจะเข้าสู่วัยรุ่น กับอีกหลายๆคนที่จากไปเสียก่อนในวัยที่มีความพร้อมในทุกๆด้านของชีวิต ยังไม่นับถึงผู้ที่ละสังขารในวัยชรา ทำให้อดนึกสะท้อนใจไม่ได้ว่า ไม่มีความแน่นอนอะไรเลยในชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ตามกำลังของบุญและบาปกรรม ที่เราแต่ละคนได้ลิขิตไว้ด้วยตัวของเราเองทั้งสิ้น เวลาเราเตรียมตัวเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดน เรามักจะเตรียมตัวและเตรียมใจของเราให้พร้อมด้วยสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการเดินทางในแต่ละครั้ง และเราก็รู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราคือที่ไหน แต่จะมีสักกี่คนที่เตรียมตัวเตรียมใจได้พร้อมเพื่อเดินทางไปยังสารวัฏหน้า โดยไม่มีใครรู้เลยว่าจุดหมายปลายทางหลังความตายคือที่ใด จะมีใครสักกี่คนที่จะมีมรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์อยู่เสมอและไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เพื่อเตรียมเสบียงให้พร้อมก่อนที่จะลาจากทุกสิ่งทุกอย่างไป เหลือทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่ถูกแต่งแต้มไว้ด้วยบุญหรือบาปที่เราบรรจุไว้ในอัลบั้มชีวิตของเราเท่านั้นเอง ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพระเตปัญญา ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิก YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกข์โศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลวิลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร